Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น EP ที่38ก็จะเป็นดวงประจำวันที่ 5-11 กรกฎาคมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ไม่ได้มีดาวย้ายนะคะแต่จะมีดาวดวงนึงเขาเรียกว่าดาวเกตอะค่ะย้ายคือดาวเกตก็ไม่ใช่ดวงดาวจริงๆนะคะมีความเป็นดาวทิพย์ประมาณนึงประมาณว่าจุดเนี้ยมุมเนี้ยเมื่อเอามาคำนวณแล้วก็ใส่เข้าไปในดวงอะมันสำคัญแล้วก็มันจะเกิดปฏิกิริยาหรือเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็ใช้คำว่าดาวเกตสำหรับดาวเกตย้ายเนี่ยปกติดาวเกตจะย้ายประมาณ2เดือน1ครั้งนะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ตอนแรกอยู่ราศีกันราศีกันก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันปั่นป่วนจังเลยทำไมมันบัดซบอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ช่วงที่ผ่านมามันมีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นกับตัวเองอะเช่นเฮ้ยมีความสนใจอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นหรือแฟชั่นมากขึ้นหรือสิ่งที่มันดูไกลตัวมากขึ้นสนใจเรื่องภาษาชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้นะคะความรู้สึกแบบเนี้ยที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วแล้วก็มันก็จะไปสู่ราศีสิงห์แทนนะคะที่จะมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆเนี่ยดาวเกตนอกจากจะแปลว่าภาษาต่างประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์แฟชั่นอะไรที่มันดูสุดโต่งแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็จะแปลว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็จะไปส่งผลในแง่ของมันจะมากกว่าปกติอ่ะเช่นสมมุติว่าเราได้เงิน10บาทอย่างเงี้ยแต่ถ้าดาวเกตเข้าไปช่องการเงินผสมกับดาวอื่นๆน่ะเราก็จะได้เยอะขึ้นออกเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพีดิกมันไม่ได้เลยว่ามันจะเอายังไงกันแน่เอาแน่เอานอนไม่ได้จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะต้องแจ้งก่อนว่าถ้าสัปดาห์ไหนเนี่ยไม่ได้มีดาวแบบดาวพุธย้ายดาวพฤหัสย้ายอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นดาวเกตย้ายหรือว่าช่วงที่ไม่มีดาวย้ายอ่ะพิมก็จะมาดูดวงแบบว่าเปิดไพ่กันหรือว่าก็จะเปลี่ยนเป็นการชวนคุยในเรื่องของโหราศาสตร์การแก้เคสชงคืออะไรโน่นนี่นั่นนะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องราวเมาๆที่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีก็ได้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆพิมพ์ดูไพ่ยิปซีมาก่อนโหราศาสตร์อีกจริงๆพิมพ์ดูไพ่ยิปซีมาประมาณ10ปีเลยนะก็คือเป็นช่วง4ปีก่อนโหราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราดูมาสักพักนึงอ่ะเราก็จะรู้ว่าชีวิตมันมีจังหวะประมาณนึงนึกออกไหมแล้วอะไรที่มันจะบอกจังหวะได้แล้วเราก็เลยไปศึกษาโหราศาสตร์ในช่วงหลังจากดูดวงมาประมาณ4ปีในช่วงเวลานั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยภาพรวมกันก่อนว่าในทางดวงประเทศหรือว่าดวงในภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างอะนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มี ดาวหลายดวงย้ายนะคะพิมพ์ก็เลยจะมาดูดวงให้เหมือนเดิมก็อาจจะผสมกับดาวเกตที่ย้ายไปด้วยเนาะแล้วก็จะเปิดไพ่ยิปซีแทนนะคะไพ่ยิปซีเนี่ยพิมพ์ดูมานานเหมือนกันนะจริงๆก่อนโหราศาสตร์อีกแต่ว่านอกจากไพ่ยิปซีแล้วอะจริงๆเรามีแพลนว่าเฮ้ยบางสัปดาห์เราอาจจะไปพูดคุยเรื่องอื่นในสัปดาห์ที่ไม่ได้มีดาวย้ายอะนะคะเช่นชงคืออะไรแก้เคล็ดยังไงราหูคืออะไรอะค่ะแล้วก็อาจจะมีอัปเดตข่าวสารในวงการการพยากรณ์หรือเรื่องอะไรน่าสนใจที่อยู่ในแวดวงโหราศาสตร์และก็ไพ่ยิปซีอะนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีหัวข้อใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนจะตกใจกันว่าเฮ้ยรายการเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะคือพิมพ์ก็ยังคงทำนายดวงให้เหมือนเดิมในสัปดาห์ที่มีดาวย้ายทุกๆสัปดาห์แต่ว่ามันก็จะมีแบบอย่างอื่นโผล่มาบ้างเท่านั้นเองอะนะคะส่วนการดูไพ่ยิปซีเนี่ยพิมพ์ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะว่าให้ดูตามลัคนาราศีนะคะพิมพ์ยังคงแบ่งดวงตามลัคนาราศีอยู่สำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาลองฟังกันว่าคำทำนายของแต่ละราศีเป็นยังไงถูกใจไม่ถูกใจยังไงอะก็บอกกันด้วยนะคะอ๋อแล้วก่อนเข้าเรื่องนะคะพิมพ์ฝากนิดนึงคือพิมพ์ทำเว็บจับไพ่รายวันอยู่นะคะแอบฝากอยากให้ไปจับไพ่กันเนาะเว็บพิมพ์ชื่อพิมฟ้าทาโร่ .com นะคะ www.pimfahtarot.com นะคะฝากไปจับกันด้วยเนาะ ลัคนาราศีมีนนะคะในเรื่องของการงานจะมีคนเข้ามาทำให้ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่อาจจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกันมาแล้วในอดีตนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคนเก่าๆได้มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าในไพ่เนี่ยมันขึ้นผู้หญิงอะเราอาจจะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอะไรประมาณนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตารับงานนั้นมาทำไปทีนี้จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ลักษณะอึดอัดใจได้อย่างเดียวนะมันอาจจะหมายถึงว่าเราอ่ะต้องทำ part อื่นๆหรือหน้าที่อื่นๆอยู่แล้วแล้วก็อันเนี้ยก็โผล่เข้ามาอีกอันนึงนะจัดตารางไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนทีมที่เราทำงานหรือว่ามีการเลื่อนแผนที่เราวางไว้ออกไปได้นะคะต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินนะคะมีรายรับเข้ามาเรื่อยๆแหละแล้วก็มาจากหลายทิศทางด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ตรงกับเป้าที่วางไว้สักเท่าไหร่หากมีคนมาเสนองานใหม่ในช่วงนี้เงินเดือนก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะคะเรื่องความรักของราศีมีนสำหรับคนโสดนะคะจะมีคนเก่าๆกลับมาพูดคุยในขณะที่ตัวเราอาจจะมีคนคุยใหม่ๆไปแล้วโหเราเห็นไพ่แบบว่ามันวุ่นวายมากเลยอะในความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีหลายคนมากๆระวังว่ารถไฟที่เราคุยเนี่ยจะรู้จักกันหมดเลยนะคะต้องระวังดีๆถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายที่ฟังอยู่คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะต้องมีนิสัยบอยๆหน่อยนึงอ่ะประมาณนั้นนะคะแต่ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะมีแนวโน้มว่าเฮ้ยคนที่เราคุยอาจจะมี 2-3 คนด้วยซ้ำในช่วงนี้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาแรงเป็นพิเศษนะคะยังไม่มีใครที่เป็นเมนขนาดนั้นสำหรับคนมีคู่ค่ะเรื่องความสัมพันธ์นะคะเรามองงี้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่กันแบบนี้แหละแต่ว่าในความสัมพันธ์มันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนพูดจาแล้วไม่เข้าเขาหรือว่าเข้ากันไม่ได้หรืออะไรกันอย่างเงี้ยทุกทีเลยนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเราพยายามมองหาทางออกแล้วก็หาไม่ได้สักที ในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราเข้ากันได้ทั้งหมดเลยนะยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวทั้งสองฝ่ายนะคะอาจจะมีความคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้ไหมหรือเราจะทำยังไงให้หลุดออกจากตรงนี้ได้บ้างอาจจะมีการเข้าไปในพื้นที่ของอีกฝั่งนึงมากเกินไปเพราะอยากจะคุยเรื่องนี้ให้จบอะแต่ว่าอีกฝั่งนึงค่อนข้างปิดตัวปิดใจแล้วก็ไม่อยากพูดคุยเรื่องนั้นนะคะเราว่าตอนนี้มันเหมือนกับแฟนเราก็มีความคิดที่เป็นอีกแบบนึงส่วนตัวเราก็มีความคิดที่เป็นอีกแบบนึงมีแนวโน้มว่าตัวเราอะเหมือนกับใส่ใจแฟนแหละแต่ว่าเราหลุดออกจากกรอบความคิดแบบนี้ไม่ได้นะคะแล้วแฟนก็สตรองในความคิดแบบนี้มากๆอะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันกระอักกระอ่วนใจถึงจะแสดงออกอย่างดีต่อกันอะแต่มันยังมีสเปซที่ห่างกันอยู่นะคะเราว่าต้องอาศัยการพูดคุยแต่ว่าอย่าพูดคุยอย่างใจร้อนแล้วก็เอาคำตอบณวินาทีนี้ตอนนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นกว่าเดิม keyword ที่สำคัญเขาบอกว่ายังคงเกี่ยวกับการพูดคุยแล้วก็การเจรจานะคะแล้วก็พยายามทำอะไรที่มันให้ทั้งสองฝั่งเป็นอิสระต่อกันในความคิดประมาณนึงตอนนี้อยากให้คบกันไปแบบหลวมๆอย่าไป strict มากนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัดแล้วก็ยุ่งเหยิงไปกว่าเดิมค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนาย12ลัคนาราศีย้ำกันอีกนิดนึงว่ารายการสตาร์ราศีหากสัปดาห์ใดไม่ได้มีดาวย้ายนะคะแม่หมอก็จะมาพูดคุยเรื่องความรู้เกี่ยวกับดวงโหราศาสตร์แล้วก็อื่นๆกันอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้แม่หมอพูดเรื่องอะไรก็ฝากข้อความกันมาใน inbox ของ Salmon Podcast ได้นะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ